นี่คือรายการ 1,000 ปันสุขนะคะ รายการที่ส้มตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือหรือการแบ่งปัน แบ่งเบาภาระให้สำหรับผู้ที่เดือดร้อนที่ต้องการกำลังใจ เช่นผู้ใช้แรงงาน หรือกลุ่มหาเช้ากินค่ำในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้ มีหลายๆคนตกงาน บางคนต้องหางานเพิ่ม เพราะว่าในช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าอาชีพเดียวไม่พอเลี้ยงครอบครัวส้มคิดว่า 1,000 ของส้มสามารถปันสุขให้เขาได้หลายๆคนไม่มากก็น้อย และวันนี้ส้มจะปันสุขให้กับใครไปทำความรู้จักกับเขาค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มเช้ง3cha นะคะ นี่คือรายการใหม่ค่ะ 1,000 ปันสุขนะคะ รายการนี้จะแจกเงินรางวัลให้กับ คนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ส้มคิดว่าเงิน 1,000 เนี่ยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็แบ่งเบาภาระ คนคนนั้นอาจจะได้ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วันแล้วแต่ เพราะว่ามูลค่า 1,000 เนี่ยเงิน 1,000 มูลค่า 1,000 แต่ขึ้นอยู่กับในฐานะของคน ถ้าคนที่อยู่รากหญ้าเลยเขาบอกว่าเงิน 1,000 เนี่ยเขาต้องทำงานถึง 3 วันนะกว่าเขาจะได้ แต่ 1,000 บางคนเนี่ยค่ะ คือแค่เศษเงินเขาเท่านั้นเอง ส้มคิดว่าเงิน 1,000 ของส้มจะปันสุขให้กับคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงวินมอเตอร์ไซค์แอบเห็นแล้วค่ะว่าวินมอเตอร์ไซค์นี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์ ผู้หญิงขับ เดี๋ยวไปคุยเขาดีกว่านะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงชื่ออะไรคะพี่
ชื่อหนูเล็กค่ะ
หนูเล็ก
ค่ะ
ปกติแล้ววินมอเตอร์ไซค์อะส่วนมากจะเห็นเป็นผู้ชายทำไมเป็นผู้หญิงอะ
อันนี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเข้มแข็งค่ะ
ก่อนมาขับรถทำอะไรอยู่คะ
ครั้งแรกเลยก่อนที่จะมาขับรถเนี่ยคือทำงานสนามบินเกาะสมุยค่ะ แล้วก็ต้องกลับมาดูแลแม่ที่ป่วยในโรคชรา ก็เลยต้องลาออกจากงาน แล้วก็พอดีผ่าท้องคลอดลูกด้วยค่ะ พอดูแลคุณแม่เสียชีวิตแล้วก็ ดูแลลูกต่อเสร็จแล้วก็ กลับมาเป็นแม่ค้าขายของอยู่หน้าห้างบิ๊กซีเอ็กต้าค่ะ ขายอยู่ได้3 ปี มีความรู้สึกว่า
ขาย
มัน
อะไรคะ
ขายน้ำพริกผักต้มใส่ไข่ชะอมทอดด้วยค่ะ
น่าจะเคยไปอุดหนุนด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตอนนั้นพี่ส้มไปขายป๊อปคอร์น
ใช่ไหม หลานขายป๊อปคอร์น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ยังไปอุดหนุนกันอยู่
น่า
ค่ะ
แล้วทำไมอ่ะพอเจอโควิดแล้วมันขายไม่ดีเหรอคะ
แย่ค่ะแย่เศรษฐกิจแย่หลายๆอย่างก็เลยต้องผันตัวเองมา
มาเป็น
ขับวินค่ะ
ขับวินแล้วแฟนนะคะ
แยกทางกันค่ะ
อ๋อเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
อ๋อแฟนแล้วแฟนไม่ได้ส่งเสียลูกเหรอคะ
ค่ะคุณพ่อเขาไม่ได้ส่งเสียเราก็ไม่ได้เรียกร้องเขา
โอ้ยสุดยอดเลยอะลูกกี่ขวบแล้วคะ
11 ขวบแล้วค่ะพอใจ
11 ขวบแล้ว สวัสดีลูก11ขวบสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่โรงเรียนอะไรครับ
สวัสดีครับยัง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติครับ
โอ้โห นี่จะบอกว่าแม่เลี้ยงไม่ดีไม่ได้เลยนะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอะ
ชื่อพอใจค่ะ
พอใจหนูตัวใหญ่กว่าใครในห้องไหมลูก
ไม่ครับ
มีคนตัวใหญ่กว่าหนูอีก
<laughs> อันนี้บังแม่มิดแล้วนะคะ
บังมิดแล้วเห็นแม่ทำงานแบบนี้คิดว่าแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
สงสารแม่ไหม มีความฝันยังไงบ้างว่าโตขึ้นจะทำอะไร
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยอยากจะแบ่งเบาภาระแม่ไหม อยากเป็นแบบเหมือนเด็กหลายคนอยากเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมคะ
อยากครับ
อันดับแรกเลยคือตอนนี้เป็นเด็กดีของแม่เนาะแม่จะได้ไม่หนักใจแม่ได้มีกำลังใจต่อสู้เนาะ
ครับค่ะ
โอเคเลยเดี๋ยวมาคุยกันต่อชื่อน่ารักมากเลยชื่อเล่นว่าพอใจ
ค่ะ เป็นชื่อจริงของเขาค่ะ
อ๋อชื่อจริงพอใจเลย
ค่ะเขาไม่มีชื่อเล่นค่ะ
จริงชื่อเล่นในชื่อเดียวกันเลยพอใจ
ค่ะ
ค่ะพี่รายการส้มเป็นรายการใหม่ 1,000 ปันสุข
ค่ะ
พี่คิดว่าเงิน 1,000 ของส้มเงิน 1,000 ของรายการที่จะให้พี่
ค่ะ
สามารถปันสุขอะไรให้พี่ได้บ้าง
ก็อย่างน้อยๆก็อุปกรณ์การเรียนของลูกค่ะ ก็คือตอนนี้รองเท้าของน้อง ใส่ไม่ได้แล้วค่ะเพราะคู่ที่ใส่อยู่มันคับอยู่
อ๋อ
ก็กะจะเอาไปซื้อรองเท้าซึ่งเป็นอุปกรณ์เรียนให้เขาค่ะ2คู่
สองคู่เพราะ
เพราะว่า
ผ้าใบหนึ่งคู่รองเท้านักเรียนหนึ่งคู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือผ้าใบทั้ง2คู่เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องใส่อยู่เบอร์41ต้องเปลี่ยนเป็น42แล้วเพราะเท้าเขาใหญ่ขึ้นค่ะ
แล้วซื้ออีก
ก็ซื้อ2คู่เลยค่ะ 1,000 บาทนี้สามารถซื้อได้2คู่เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นรองเท้าพละกับรองเท้าที่ใส่ไปเรียนค่ะ
อ๋อก็อย่างที่ส้มบอกถูกแล้วก็คือรองเท้าเรียนหนึ่งคู่รองเท้าพละหนึ่งคู่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
1,000ปันสุขได้รองเท้าสองคู่
ค่ะ
ซื้อที่ไหนพี่
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อที่บิ๊กซีเพราะว่าเขามีลดราคาค่ะที่เหลือจะได้ไปซื้อข้าวสารด้วย
โอ้ สุดยอดเลย
<laughs> ค่ะ
อ่ะพี่ไม่ดราม่านะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ 1,000ปันสุขขอปันสุขให้พี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปกติขับวินมอเตอร์ไซค์ได้วันหนึ่งประมาณ400ค่ะ
400 ค่าน้ำมันเท่าไหร่คะ
ค่ะ 400 บาท ค่าน้ำมัน100บาทค่ะ
100 บาท
ค่ะ
ก็จะเหลือ300
ใช่ค่ะเหลือ300ค่าใช้จ่ายก็ตอนเช้าสำหรับลูกคนเดียวเลยเช้าจะหลดเย็นก็คือให้เลย100บาทเป็นของเขาเช่าบ้านค่ะเช่าบ้านเดือนละ 2,500 ค่ะเงิน 1,000 บาทที่คุณส้มให้มาในวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจ ว่า ในสังคมยังมีคน ดีๆที่แบบว่าช่วยเหลือโดยไม่ต้องตอบแทนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรอยากเห็นให้คนอื่นมีความสุขเงิน 1,000 บาทนะคะสำหรับคนมีเงินไม่เยอะค่ะแต่สำหรับชีวิตวินหรือว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว 1,000 บาทถือว่าเยอะค่ะเพราะว่า2ชีวิตมันมีค่าต่อเรามากนะคะก็เงิน 1,000 บาทนี้จะนำไปซื้อรองเท้าให้กับลูกนะคะ2คู่แล้วก็ที่เหลือก็จะได้ซื้อข้าวสารไว้เป็นทุนสำรองด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ส้มไว้มากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ